บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดคู่สกุลเงินของ NU นะครับ สกุลเงิน NU เมื่อวันศุกร์ตลาดมีราคาเปิดอยู่ที่ 0.56958 ราคาปิดอยู่ที่ราคา 0.57437 ราคาต่ำสุดอยู่ที่ราคา 0.56946 ราคาสูงสุดอยู่ที่ราคา 0.57542 เมื่อวันศุกร์นั้นคู่สกุลเงิน NU มีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย เรามองว่าตลาดนั้นจะขึ้นต่อนะครับ เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่ราคา 0.57314 ถึง 0.57015 กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นเราจะรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low และรอสัญญาณกับตัวแท่งเทียน PA buy ที่โซนแนวรับ มีสัญญาณกับตัวแท่งเทียน PA buy ที่ time frame H1 เราจะ buy กลับขึ้นไป เก็บ TP ที่ราคา 0.57658 TP ที่ 2 นั้นจะอยู่ที่ราคา 0.57787 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว NU